ครับสวัสดีครับนะฮะ สหายตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลย ไม้ก็อ่างมันเหลาเหมือนเดิมครับนี่ครับบรรยากาศเช้าๆอ่างมันเหลา ลมลื่นมากแดดเหลืองๆครับ หนาวครับ มาแต่เช้ายังไม่7 โมงเลยครับวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ออกไม้ ยังไม่7 โมง ก็มารอบที่3ครับรอบนี้อ่างมันเหลา สองรอบที่มานั้นคือมันลมแต่วันนี้ เช้านี้ไม่ลมครับบรรยากาศดีมาก แต่ว่ามันหนาวนี่แหละปลามันจะออกจากผ้าห่มหรือยัง <laughs> ขนาดผมยังไม่อยากจะออกจากผ้าห่มเลยครับก็ ลองดูครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำแน่จะขอบคุณหลายหลายนะครับ ไปครับ พูดมากมันไม่ได้ตกปลานาน ครับตกปลากันเดี๋ยวสาย หลุดแล้วครับ หลุดบนฝั่ง อึบอึบตัวแรกมาแล้วโอ้ยวัดปากฉีกนะครับตัวนี้ ครับ โอ้ย ตัวสวยอยู่ ตาสวยสีดำครับ วัดปากฉีกหลุดบนฝั่งครับ วิ่งมาซัดเลยนะครับตรงนี้ใกล้ๆเลย ตาสวดสีดำครับ ใกล้ๆเลยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ย้อนแสงครับ ตาสวดสีดำ ครับ ตาสวดสีดำครับ น้ำลงเยอะครับลงประมาณสัก20 เซนได้ หมายเปลี่ยนครับปลา ระแวงไม่ค่อยกัดเลย ก็ตามดูครับถ้าไม่มีก็จะย้ายหมาย ไปครับต่อ นี่ครับ เห็นขยับเปิดกล้องเดินมาใส่เลยครับ เต็มที่เลย เห็นขยับอยู่ข้างฝั่งนะครับก็เลยเปิดกล้องก่อนแล้วค่อยเดินมา ครับสวยๆอยู่ ตาสวยสีดำครับ ย้ายหมายครับนะ อยู่อ่างมันเราไม่เวิร์คครับ ปลา5 ตัวอยู่อ่างมันเรา น้ำมันแห้งเขาปล่อยน้ำครับ ลองฝายน้ำล้นนี่ดู เพิ่งรู้ว่ามีฝายครับ เมื่อก่อนเป็นห้วยธรรมดา ปลาหรือเปล่า กินไกลครับตัวนี้ ยาวเลย เต็มปาก เป้าสีดำครับ ครับ ปากท่อนู่น ครับโอ้ยหันหลังกลับไปโดนเลยครับ ไปตีข้างหลังไม้เดียวครับ เป้าสีดำ นี่ครับ เห็นกิบตีไม่ถึง เดินมาอีกหน่อยหนึ่งตีไป กัดเลย เป่าสีดำครับ นี่ครับ ตามมาตั้งนาน โอ้นึกว่าจะตัวใหญ่ แต่ก็ยังดีครับไซส์นี้ ตามมาตั้งนานครับขยับมาขยับมาจนจะลงห้วยแล้ว ครับ เป้าสีดำครับ เต็มปาก โดนแล้วครับ คงไม่เห็นหรอกครับบังปลา ตกจาก ฝั่งลงมาซัดเลย ครับ ตาสวดสีดำครับ ช่อนน้ำไหลๆครับ เต็มปากครับ นี่ครับ มาแล้ว เต็มปาก ตาสวดสีเขียวครับ ปลาเขาตรงไปเรื่อยแล้ว โอ้ยขึ้นมาเลยครับ หลุดแล้ว อยู่ไหน ครับ มาก่อนมาถึงก่อนเหยื่ออีก เหยื่อยังติดอยู่โน่นเลย ไงล่ะ นี่แหละครับ ตาสวดสีเขียวครับ บินมาก่อนเหยื่อเลย เอา หลุดแล้วครับ โอ้แดดร้อนยิบหมายเลยวันนี้ ย้ายมา3หมายครับอ่างมันเหล่าได้5แต้ม แล้วก็ มาตามห้วย ก็ไม่ได้นับแต้มเลยครับ จนมาถึงหมายนี้หมายสุดท้ายจะกลับบ้านแล้วครับ บ่าย 2แดดร้อนครับสู้แดดไม่ไหว แต้มรวมครับ ก็มีแต่ไซส์แว้นๆครับ ไซส์สวยก็มีอยู่ 2-3 ตัว เหนื่อยแดดครับหอบแดดเลยพันนี้ ครับก็ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมา เรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ เดี๋ยวยังไงจะเข้าไปเยี่ยมบ้านทุกท่านเหมือนกันแหละ ช้าหน่อยแต่ผมไปชัวร์ครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ